โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการ React MV เพลงของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ได้สวัสดีด้วยนะทุกคนเอาเป็นว่าเราทักทายกันตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นไรอะ <laughs> โอเค เพลงนี้นะคะที่เราจะ React ชื่อปลายทางที่ต่างกันของพี่บอมธีรพัฒน์นะคะ ใช่ไหมนะ
ธัญพัฒน์
ธัญพัฒน์ <laughs> หลักๆนิดหน่อยคอนเซปต์ของเพลงนี้นะคะ จะเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะกับพี่ยามเรื่องราวจะเป็นยังไงมันจะจบด้วยดีไหมนะก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเอาละนะเมื่อกี้ MV ก็เขินว่าไม่กล้ากด
ไม่เคยจะรู้เวลา
สิ่งนี้ก็มอง
เนิ่นนานเท่าไรที่ฉันเฝ้ารอ และอยากได้ยินแค่คำว่ารักจากเธอ ที่เธอนั้นชอบโทรมา ก่อนนอนทุกคืนรู้เธอขี้เหงา ต้องการเพื่อนคุยไม่รู้ว่าคิดอย่างไร ทุกๆครั้งที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าคิดอย่างไร ทุกๆครั้งที่ได้เจอเธอ เธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรโปรดเข้าใจ ที่ฉันทรมานหากไม่รักก็บอกหากไม่คิดอะไร ฉันก็พร้อมจะเข้าใจ หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรบอกได้ไหม ให้ได้รู้ความจริงหากจุดหมายของเรามันไม่เหมือนกันปลายทางเราต่างกัน ฉันพร้อมจะไป
ลูกค้า <laughs> อันนี้นักร้องนะทุกคน
ใจของฉันคือเธอ เก็บไว้นานนานข้างในมันอ่อนล้า แทบหมดเรี่ยวแรงบางครั้งน้ำตามันก็ไหล ทุกๆครั้งที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าคิดอย่างไร ทุกๆครั้งที่ได้เจอเธอ เธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรโปรดเข้าใจ ที่ฉันทรมานหากไม่รักก็บอกหากไม่คิดอะไร ฉันก็พร้อมจะเข้าใจ หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรบอกได้ไหม ให้ได้รู้ความจริงหากจุดหมายของ เรามันไม่เหมือนกันปลายทางเราต่างกัน ฉันพร้อมจะไป จะไม่ฝืนความรู้สึก แค่บอกฉันว่าไม่รัก จะไม่ทำให้เธอลำบากใจ โอ้
ฉากใน teaser นะคะเนี่ย
หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรโปรดเข้าใจ ที่ฉันทรมานหากไม่รักก็บอกหากไม่คิดอะไร ฉันก็พร้อมจะเข้าใจ ไม่รักหรือไม่คิดอะไรบอกได้ไหม ให้ได้รู้ความจริงหากจุดหมายเราไม่เหมือนกัน ปลายทางเราต่างกัน ฉันพร้อม จะไป
ซีรีส์ต้องเข้าแล้วเปล่า <laughs> ฉากนี้จะ ฉากนี้แบบไปตัดทำซีรีส์ต่อได้เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยขาเนียนมาก <laughs> ขาเนียนมากไม่ไหวแล้ว
หนูชอบนะหมูปิ้งที่พี่ซื้อให้อ่ะ
หากไม่รักหรือไม่คิดอะไรโปรดเข้าใจ ที่ฉันทรมานหากไม่รักก็บอกหากไม่คิดอะไร
ทำหน้าทำตา
ฉันก็พร้อมจะเข้าใจ ไม่รักหรือไม่คิดอะไรบอกได้ไหม ให้ได้รู้ความจริงหากจุดหมายเราไม่เหมือนกัน ปลายทางเราต่างกัน ฉันพร้อม
ยัง
จะไป
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ React เพลงปลายทางที่ต่างกันนะ ทุกคนสารภาพเลยว่า MV เนี้ยเป็น MV แรกที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบมีบทให้พูดให้อะไรอย่างนี้ และไอฉากที่คุยโทรศัพท์กับลูกค้า ทุกคนคงไม่รู้ว่าเป็นการคุยกับลูกค้าใช่ไหมรู้สึกว่าคุยโทรศัพท์แล้วเครียดมากในบทอ่ะมันคือคุยกับลูกค้าแบบเครียดมากลูกค้าจะยกเลิกงานฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบอ๋อค่ะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะแล้วก็แบบชำเลืองตาไปเห็นผู้ชายก็แบบ เนี่ยลูกค้าเรื่องมากมากเลยค่ะ แล้วก็แบบยิ้มใส่เขาทีนึง แล้วก็แบบอ๋อค่ะลูกค้า เป็นไบโพล่าบอกเลยฉากเนี้ยถ่ายนานมาก ถ่ายแบบเกือบ10 เทคอะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้พี่เขาบอกว่าหน้าเราอะดูเครียดเกินไปเหมือนทะเลาะกับแฟนแบบเหมือนแฟนจะบอกเลิก
เหมือนจริง ยังเหมือนแบบไม่เหมือนคุยกับลูกค้าแล้วอะ
แต่จริตหันไปเจอผู้ชายนี่คือที่หนึ่งงานช่างมันก่อนเห็นผู้ชายแบบอุ๊ยผู้ชาย ลูกค้า อ๋อค่ะลูกค้าได้ค่ะอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เป็นนางเมาส์เปิดมาก็อยู่กับเพื่อนก่อน3 คน แล้วก็คุยกับเพื่อนเสร็จเพื่อนกำลังจะเดินไปแล้วชำเลืองหางตาเห็นผู้ชายอีกแล้ว สวัสดีค่ะ อย่างนี้เลย energy นี้เลยนะ energy แบบโอ๊ยผู้ชายคุยต้องหยุดคุยกับผู้ชายก่อนคือหลังจากที่แบบว่า energy ผู้ชายแล้วอะพักเรื่อง MV ไปก่อนขอชื่นชมผู้กำกับนิดนึงนะคะผู้กำกับแบบบิวซีนทุกคนนักแสดงทุกคนหนักมากโดยเฉพาะซีนแบบหมูปิ้งที่แบบว่าพี่ยามพี่ยามซื้อหมูปิ้งมาให้เราแล้วพอเราแบบเอ้ยต้องไปแล้วนะหมูปิ้งก็จะเป็นซีนหมูปิ้งยิ้มใช่ป่ะทุกคนพี่เขาบอกว่ายิ้มแบบภูมิใจมากส่งลูกไปเรียนอนุบาลวันแรกต้องยิ้มแบบเฮ้ยส่งลูกไปเรียนอนุบาลวันแรกภูมิใจชิบหายเลยแล้วทีนี้มันก็จะเป็นซีนผู้ชายเอาขนมมาให้เราอีกทีนึงใช่ปะพี่เขาบอกหุบยิ้มหุบยิ้มแบบเฮ้ยลูกแม่งวิ่งไปกอดผู้ชาย รู้สึกแบบเฮ้ยลูกกูทำไมเป็นงี้วะแล้วพอถ่ายซีนนั้นเสร็จปุ๊บพี่เขาบอกว่าแต่จริงป่ะถ้าลูกกูวิ่งไปกอดผู้ชายกูอุ้มกลับบ้านเลยกูไม่ให้เรียน <laughs> Energy ดีมากไม่ว่าจะพี่ตากล้องผู้กำกับพี่อีกคนนึงเขาเรียกอะไรนะที่แบบคอยผู้ช่วยตากล้องอ่ะคนนั้นอ่ะก็ดีช่วยแบบเฮ้ยเนี่ยน้องตะวันตอนคุยกับลูกค้านะขอแบบเป็นไบโพล่าคุยโทรศัพท์เครียดมากหันไปเจอผู้ชายยิ้มแล้วก็กลับมาเครียดใหม่ energy ไบโพล่านะแล้วพี่ในกองผู้หญิงทุกคน save มากเฮ้ยชุดรวมเหรอมีเข็มกลัดไหมมีเข็มไหมเย็บชุดให้น้องก่อน <laughs> อย่างนี้เลยเป็นอะไรที่แบบ touch ใจมากนะคะอันนี้ภูมิใจกับกองนี้มากค่ะเฮฮามากของกินไม่ขาดมือนะคะทุกคนแบบหิวไหมหิวยังพี่มีขนมนะ กินน้ำไหมแล้วเราอ่ะมีน้ำอยู่ในกองประมาณ5ขวดไม่หมดสักขวดกินแค่แบบจิบหนึ่งแล้วก็นั่นแหละน้ำของเรา5ขวดพอเราจะกินน้ำพี่เขาก็แบบขวดแรกอะหายไปแล้วเอาขวดที่2มาใหม่ขวดที่2หายเอาขวดที่3มาอย่างนี้เลยทุกคนเหมือนทุกคนพร้อมถือน้ำ standby ให้เรากินอย่าลืมไปปั่นเพลงปลายทางที่ต่างกันนะคะทุกคน MV มีอะไรมากมายไปดูนะคะเพลงปลายทางที่ต่างกันของพี่บอมนะคะส่วนชื่อจริงแกเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านผิดอีกเอาไว้ก่อน <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่นั่งดูเราจนจบนะอาจจะพูดมากไปนิดนึงนะคะกับ MV นี้ค่อนข้างมีอะไรหลายอย่างให้ตื่นเต้น <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน MV หน้านะคะ